ต่อมาความฝันข้อที่ห้า ข้อที่ห้า กุมโพจะกุมโพกุมโพแปลว่าหม้อแปลว่าหม้อ หม้อ เขาบอกว่าไหใหญ่หล่น ไหหน่อยสี่บ่อเต็มเป็นอย่างเนี้ย องค์พระบาทแจ่มเจ้าเน่าแทนบัลลังก์ฟังเสียงดนตรีขับกล่อมระบำล่ำฟอดผักก็นอนเคลื่อนฝันฟันเห็นประหลาดต่าง อย่างนี้ ตัวนี้ มีคำว่าสีคาลีขออภัย ฝันเห็นประหลาดต่าง ฝันเห็นงวดตัวน้อยๆงวดตัวน้อยๆยังไม่พอเป็นแอกเป็นไทยเขาเอามาใส่ ฝันเห็นประหลาดต่างฝันเห็นงัวบักด่างตั้งแต่ยังน้อยๆเขาห่างใส่ไถแนวงัวบ่เคยใส่ไถกระบอกท่านเป็น มันก็ผ้าไถเข็นแลนไปตำตอใหม่ไถก็หักทั้งงอนสะดอนเลยกดขี่ทางล่องได้นั่งยองหยอตอใหม่ทางขา ความฝันนี้ต่อไปภายหน้า ใต้ขอนเครื่องศาสนาพุทธมนุษย์ในแดนดินบ่หินตองตามข้องเขาอันว่าฟุ้งคนเถาสลาการที่ป้าปล่อย นี่แต่เด็กหนุ่มหน่อยสิค่อยขึ้นนางเมืองหน่อยก็เลยเกิดเรื่องเป็นเหตุเถียงกันแนวต่างคนต่างกระเถียงกันไปไผไปมั่นบ่คองกันขันถาอุปมาคือนังเอางัวหน่อยเทียมเกียนบ่เคยใส่หน่อยกระโดนหักใหม่กำตึงตึงลง งัวตัวใหญ่ๆไม่เอามาใช้งานไปเอางัวตัวเล็กๆมามามาใส่ไถใส่เกวียน มันก็เลยเต้นแต่กันโยงโคงบางไถหักในที่สุดมันลากไปไว้ก็ปลดแอกออกมามองดูวิ่งหนี คนมันทุกวันนี้เขาบอกว่าคนมีศีลมีธรรมไม่มี ไม่ เอารัดเอาเปรียบชาวบ้านเป็นคนตั้งอยู่ในศีลในธรรมดีงามคนไม่ค่อยอยากจะเลือกผู้หลักผู้ใหญ่มีสติปัญญา มีเหตุมีผลคุ้นคิดละเอียดละออเขาจะไม่เอามาเป็นผู้บริหารประเทศชาติเห็นว่าคนซื่อถือพระเจ้าเป็นคนโง่เง่าเต่าล้านปีคนชั่วตัวกาลีคนอับปีจึงเป็นคนดังคน ที่ถือธรรมเป็นผู้ตามต้อยพวกพาลาลอยจะเฟื่องฟูชูศักดิ์ศรีคนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมก็ล่อนปิ้นป้อน นี่ลิงตวัดถึงใบ ใบหูนู่นข้างหน้า กลบหวานไว้ข้างนอกกลบหวานไว้ข้างในขมอย่างนี้แล้วก็เอามาเป็นเจ้าเป็นนายเป็นผู้บริหารประเทศชาติรับสมัครเลือกตั้งผู้แทนราษฎรก็ดีสจสสก็ดีคนดีดี สมัครไปเถอะได้ยากที่สุด ไม่ได้เลยส่วนผู้ที่มีเงินมีทองเอ่ยไม่สนใจความเดือดร้อนวุ่นวายความสุขความทุกข์คนอื่นขอให้ข้าพเจ้าได้ทุ่มทุนเอาเงินไปจ้างมากๆเดี๋ยวก็จะได้เป็น เสร็จแล้วก็ไม่สามารถบริหารประเทศชาติเข้าไปนั่งก็พยายามที่จะกินบ้านกินเมืองคอร์รัปชันกันทุกใหญ่ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองแห่งตนของตนเองของตระกูลตนเองของพรรคตนเองอะไรต่างๆเหล่านี้บ้านเมืองจะเป็นยังไงก็ช่างมัน เงินพันเงินพันทั้งหลายเปื่อยมาเหมือนกับน้ำแข็ง ส่งมาจากต้นสังกัดเป็นแสนๆมาถึงปลายทางเหลือไม่ถึง ไม่ถึงหมื่นอะไรอย่างนี้มันก็เหมือนกับขนน้ำแข็งมาเปื่อยมาตลอดทางเลยนั่นแหละมันเป็นอย่างนั้น ความฝันข้อที่ห้าว่าอย่างนี้